ความรักของคุณแพท ณปภา วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ เปิดสาเหตุที่ยังคงสวมใส่แหวนของเบนซ์รอเปิดตัวหลังคนนี้ตามจีบ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของนางเอกแพท ณปภาค่ะ นักแสดงสาวที่หลายคนต้องรู้จักกัน เพราะด้วยความที่เธอเป็นสาวยอดกตัญญูและเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆด้วยละค่ะ แน่นอนว่าตอนนี้หัวใจเธอก็ยังคงเป็นโสดอยู่นะคะ หลายคนเองก็ตามขายขนมจีบให้กับเธอ แล้วก็รอลุ้นว่าเธอเองเนี่ยจะมีคนดีๆคนไหนมาครอบครองหัวใจค่ะ และที่ความที่แน่นอนว่าเธอก็ยุติสถานะสามีภรรยากับทางด้านของเบนซ์เป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่ายุติสถานะกับอดีตสามีก็ยังคงสวมแหวนแต่งงานของอดีตสามีที่นิ้วนางข้างซ้ายตลอด ห้า ปี เธอเผยว่าไม่มีความหมายใดๆที่ยังคงค้างคาอยู่ในใจ แต่เป็นเพราะว่าใส่จนติดนิ้วแล้วเฉยๆ จะถอดก็ต่อเมื่อถ่ายละครเท่านั้น คิดว่าคงจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อแต่งงานใหม่ แต่ยังไม่เคยคิดถึงวันนั้นว่าจะมาถึง การสวมแหวนที่นิ้วนางไว้ตลอด คิดว่าไม่ส่งผลต่อหนุ่มๆคนไหนคนใหม่ที่เข้ามาจีบเพราะทุกคนที่ผ่านมาไม่เคยมีใครถามเรื่องแหวน อดีตสามีไร้อิสรภาพมาได้ปีครึ่ง แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเลยทำให้ช่วงนี้แพทไม่ได้ไปเยี่ยมเบนซ์เนื่องจากเรือนจำงดเยี่ยม สำหรับเรื่องหัวใจแพทเผยว่าช่วงนี้ถึงจะมีคนแวะเวียนเข้ามาคุยเรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้ให้สถานะหรือยกใครเป็นที่หนึ่ง รู้สึกว่าหากยังไม่ชัวร์จะไม่รีบเปิดตัวเหมือนกับครั้งก่อนๆแล้วส่วนการถ่ายรูปเซ็กซี่ลง ไอ จี ก็ไม่ได้ต้องการเช็คเรตติ้งความแซ่บ แต่แค่อยากให้เห็นผลลัพธ์ของการออกกำลังกาย รวมถึงการดูแลตัวเองของคุณแม่ลูกหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยนั่นเองล่ะค่ะ